ครับผมสวัสดีครับผมมือนี่ดับเชียงนครพนมครับผมมือนี่ผมจะแนะนำวิธีการเฮ็ดอันนี้ครับนี่ อุปกรณ์ก็มีแผ่นใส แผ่นใสนี่ซื้อมาจากร้านไอ้ ร้านที่เขาทำห่อปกหนังสือครับร้านถ่ายเอกสารทั่วๆไปจะมีขายครับแผ่นใสนี่มันตกแผ่นละ5 บาทครับนี่ผมซื้อมาแผ่นละ5 บาท แล้วก็ตัวนี้ นี่ โฟม หรือฟองน้ำมันนะครับเป็นโฟมหรือฟองน้ำ ฟองน้ำที่เขามาซับน้ำเวลาทำงานก่อสร้างนะมาเช็ดปูนนะครับเนี่ย ตัวหนึ่ง5 บาทเหมือนกัน เราจะมาตัดได้ประมาณ5 อัน นี่ครับแล้วก็เนี่ย ไอตัวนี้ยางยืดนี่ครับผ้ายืดเนี่ย เม็ดละ10 บาท แล้วก็อันหนึ่งจะตัดได้ประมาณ3 อัน แล้วก็มาทำก็มีบ่มียังหลายครับก็มีคือเนี่ย มันจะมีกาวสองหน้า เราตัดตัวนี้ครับตัดให้เป็นแบบนี้ ตัดตัวนี้เราเป็นกาวสองหน้า เอากาวสองหน้ามาแปะครับนี่แปะปั๊บเราก็ติดด้วย พลาสติกใสติด เอาพลาสติกใสติดข้างบนครับปั๊บตัวนี้ครับ แล้วก็ตัด ยางยืดเนี่ยผ้ายืดตัวนี้ เอามาทาบใส่ข้างหลัง แล้วก็แม็กเย็บครับแม็ก ต้องเอาแม็กตัวค่อนข้างดีนะครับตัวแข็งๆเลยนะครับแม็กเย็บ แปะใส่กัน แล้วก็แปะใส่กันแล้วก็จะเป็นออกมาแบบนี้ เดี๋ยวผมจะใส่ให้เบิ่งครับ นี่ ครับเป็นไงครับผมคิดว่ามันน่าจะป้องกันโควิด-19 ได้ บ่น้อยก็หลายครับก็ลองใส่ๆเห็นต้นทุนไม่เกิน20 บาท ครับ20 บาทจะได้เยอะได้เยอะเหมือนกันครับได้หลายอันได้ 3-4 อัน ถ้าผู้ใด ได้เบิ่ง ก็ลองแชร์กันไปครับว่าเห็นแบบนี้ละป้องกันตัวเราเองก่อนครับ เราต้องช่วยตัวเองก่อนครับผมเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณครับ